ครับสวัสดีครับวันนี้มานำเสนอรถไถ ISEKI ยี่สิบสอง แรงนะครับ เพลาเดียวนะครับ ทำสีใหม่ยางสวยครับคันนี้ ดูรอบๆ อ่ะพอได้ครับดูหน่อย เดี๋ยวให้ดูระบบ เครื่องก่อนนะครับ ลองขับวิ่งให้ดูครับ ใครสนใจนะครับโทรศูนย์หกสองสองนะครับเจ็ดหนึ่งสามหนึ่งแปดเก้านะครับ ย้ำนะครับศูนย์หกสองสองเจ็ดหนึ่งสามหนึ่งแปดเก้านะครับ สนใจดูรถได้ที่ตำบลภูน้ำหยดอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ขายในราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาท เอาวิ่งแรงเลย ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวไฟหน้าทำให้ครับสั่งมาให้อยู่ครับ สนใจนะครับศูนย์หกสองสองเจ็ดหนึ่งสามหนึ่งแปดเก้านะครับ ดูรถได้ที่ตำบลภูน้ำหยดอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ตามสภาพเลยครับอันนี้อ่าเดี๋ยวดูระบบไฮดรอลิกครับ ครับขึ้นลงปกตินะครับ กด จี ดี โอ ให้เขาดูหน่อย ใช้งานได้นะครับ นะครับ อ่าพอวิ่งยาวๆหน่อย วิ่งยาวๆไปเลย สนใจนะครับ ลองขับลองรถได้ครับผม สนใจนะครับศูนย์หกสองสองเจ็ดหนึ่งสามหนึ่งแปดเก้านะครับ ตำบลภูน้ำหยดอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ